สวัสดีค่ะ ระหว่าง Interscope และ YG มีแผนลับที่จะทำให้แฟนๆต้องทึ่งอยู่ เรียกได้ว่าที่ผ่านมาแฟนๆยังทึ่งไม่พอกับจำนวนเพลงและการโปรโมทอัลบั้มใหม่ของสี่สาว BLACKPINK เลยนะคะ คลิปนี้ค่ะแอดเลยเอาบทความของ Billboard ที่ได้สัมภาษณ์คุณSam Ribackซึ่งเป็นรองกรรมการผู้จัดการและหัวหน้าร่วมฝ่าย A&R ค่ะ ฝ่ายคัดสรรและพัฒนาศิลปินของ Interscope Geffen A&M ค่ายเพลงในสังกัด Universal Music Group กับคำถามว่า BLACKPINK กลายเป็นศิลปินกลุ่มหญิงล้วนที่ขึ้นสู่อันดับหนึ่งของ Billboard 200 ได้ในช่วงเวลา 10 กว่าปีได้ยังไง ซึ่งเผยแพร่ในวันที่ 1 ตุลาคม 2565 มาให้ได้รับชมกันค่ะจากบทสัมภาษณ์คุณRibackซึ่งทำงานกับ BLACKPINK ตลอด 4 ปีที่ผ่านมาเขาบอกว่า ถึงแม้ค่ะทางค่ายจะปลื้มและมีความสุขกับการเปิดตัวอย่างความสำเร็จความงดงามของ BLACKPINK แต่นี่เป็นเพียงช่วงเริ่มเท่านั้นสำหรับความพยายามในการยกระดับ BLACKPINK ไปสู่ความดังและการเป็นที่จดจำยิ่งขึ้น เพราะอัลบั้มนี้ถูกคาดหวังไว้มาก จึงโฟกัสกับเคมีที่น่าเหลือเชื่อและสไตล์ที่ไม่เหมือนใคร มี member แต่ละคนค่ะพามาสู่วงและได้แสดงให้เห็นแล้วว่าทำไม BLACKPINK ในตอนที่รวมตัวกันถึงเป็นหนึ่งในวงป๊อปที่น่าเกรงขามที่สุดในโลก เมื่อพวกเขารวมตัวกัน เขาเห็นความมั่นใจและความ swag ในดนตรีของ BLACKPINK ซึ่งเติบโตขึ้นตลอดหลายปีที่พวกเราทำงานร่วมกัน BORNPINK อาจเป็นคอลเลกชันเพลงที่ละเอียดละออที่สุดของพวกเธอ เมื่อพวกสาวๆได้ฟังเพลงอย่าง Pink Venom และ Shutdown ซึ่งมาในช่วงท้ายๆของการอัดเพลง ด้วยหมัดเด็ดที่ซัดเข้ามาต่อๆกันในช่วงเวลาเหล่านั้น พวกเรารู้สึกว่า BLACKPINK จะปล่อยอัลบั้มนี้พร้อมความปังแบบระเบิด พวกเราคิดว่าเมื่ออัลบั้มถูกปล่อยออกมาตอนนั้นแหละที่การทำงานจริงๆจะเริ่มต้นขึ้น ผมคงพูดได้ไม่เยอะ แต่ระหว่างพวกเรา Interscope และ Partner YG และทาง Black Label มีแผนลับที่จะทำให้แฟนๆต้องทึ่งอยู่ พวกเราตั้งตารอที่จะส่งเสริม BORNPINK ต่อไปจริงๆครับ และนี่ค่ะก็เป็นบทสัมภาษณ์ส่วนที่แอดเอามาให้ได้รับชมนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆเขาบอกว่าแผนลับอีกแล้ว ตอนนี้ยังไม่หายอึ้งเลยนะคะ หายไป 2 ปีอัลบั้มเต็มมีแค่ 7 เพลง เพลงใหม่กับอีก 1 เพลงเก่าและโปรโมทเมกา1 stage ถ้วน กรรมการอึ้งและทึ่งจริงๆ ยังไงก็ต้องรอกันก่อนนะคะ ว่าจะทึ่งได้อีกขนาดไหน โดยแอดนะคะ เอาฉบับการแปลเป็นภาษาไทยมาจาก Account The Playbluff นะคะ จาก Twitter นะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณสำหรับการแปลมากๆเลยจ้า ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง หรือมีอะไรเพิ่มเติมก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ